ดาราสาวคนนี้สลัดลุคผมยาว ตัดผมสั้น เพราะช้ำรักจริงไหม กลับมาโสดอีกครั้งในรอบ 7 ปีสำหรับเอ้-ชุติมา นัยนา หลังจากที่เลิกกับแฟนเด็กในปีที่คบกัน 7 ปีแล้ว หลายคนเชื่อว่าเป็นปีอาถรรพ์ ซึ่งสาวเอเผยว่ามี2สิ่งที่ตนทนไม่ไหว ต้องขอเลิกเอง นั่นก็คือการเที่ยวกลางคืน ถ้าเรามีแฟน ใครก็อยากมีแฟนดูแลเราตลอด ดูแลเราบ้าง ไม่ใช่เอาแต่เที่ยว แล้วกลับบ้านมาตื่นอีกที 4-5 โมงเย็นแล้วการที่ผู้ชายเที่ยวกลางคืนก็มีเรื่องผู้หญิงตามมา ล่าสุดพบว่าสาวเอนั้นได้ตัดผมสั้นขึ้น หลายคนก็สงสัยว่า เอ๊ะ ช้ำรักจนต้องตัดผมเลยหรอแม่ งานนี้สาวเอได้เคลียร์แล้วค่ะว่า สาเหตุที่ตนตั้งใจที่จะเลี้ยงผมตั้งแต่แรก เพื่อที่บริจาคอยู่แล้ว ตัดเสร็จก็รู้สึกอิ่มบุญมาก รู้สึกแฮปปี้มากที่ได้บริจาคผม ซึ่งตนนั้นตั้งใจจะตัดก่อนที่จะเลิกกับแฟนหนุ่มอีกด้วยเท่ากับว่าสาเหตุที่ตัดไม่ได้เกี่ยวกับผู้ชายแต่อย่างใด ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com